สวัสดีค่ะ รหัส ห้าห้าแปดสี่เจ็ดสาม นะคะ ประจำอยู่ที่ร้าน Banana เซ็นทรัลเชียงรายชั้น จี นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เลือกคำถามได้เลยค่ะ โอเคคำถามนะคะ ลูกค้าใช้งาน A Series เดินเข้ามาปรึกษาว่า ถ้าถ่ายภาพแล้วมันสามารถโยกย้ายวัตถุแบบ Galaxy เอ ไอ ได้อย่างไร แถมบางภาพพอทำแล้วมันก็เบลอเบลอ
ค่ะ
ไม่มีโฟกัสตรงนี้จะบอกลูกค้าแนะนำลูกค้าอย่างไรคะ
ค่ะ แต่ขออ่าแจ้งลูกค้านะคะ ก็คือแนะนำนะคะของตัว Samsung นะคะ จะมี Google Photo นะคะค่ะ Editor Editor นะคะค่ะสำหรับการย้ายลบนะคะ หรือจะ resize นะคะ รวมถึงการแก้ไขรูปภาพเบลอนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ
โอเค ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ลูกค้ากังวลใจเรื่องความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูลในเครื่อง ถ้าหากว่าจะต้องย้ายมาใช้ Android Samsung ท่านจะมีวิธีการตอบคำถามลูกค้าอย่างไร เพื่อขจัดข้อกังวลนี้ค่ะ
ค่ะ Samsung นะคะ เพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนะคะ Google Play Protect นะคะ Samsung Knox ค่ะ แล้วก็ Auto Blocker นะคะ ค่ะ รวมไปถึงความเป็นส่วนตัวนะคะ อย่างเช่นเป็นในอ่าอย่างเช่น Samsung Pass นะคะ แล้วก็ Secure Folder ค่ะ Auto Blocker นะคะ ก็จะมีความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถอ่าตั้งค่าง่าย ๆนะคะ โดยการที่เราเข้าตัวตั้งค่านะคะ แล้วอ่า ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะค่ะ แล้วก็ตัวบล็อกอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะหมดกังวลนะคะ ในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ การโจรกรรมนะคะ หรือการใช้สาย ยู เอส บี ค่ะ เพื่อในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้ก็ได้รับรองนะคะของตำรวจแห่งชาติด้วยค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ถ้าลูกค้าต้องการตั้งค่าหน้าจอมือถือ Galaxy ให้ซ่อนแถบนำทางและใช้การปัดแบบ iOS จะแนะนำวิธีการตั้งค่าแบบใด
ค่ะ แต่ขอแนะนำนะคะค่ะ การใช้งานง่ายมากค่ะ โดยการที่เข้าตั้งค่านะคะเฟืองนะคะ แล้วก็มาที่จอภาพนะคะค่ะ แล้วเลือกตัวแถบการนำทางนะคะท่าทางในการปัดค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็สามารถปัดได้ง่าย ๆ เหมือนตัว iOS นะคะ
โอเค ข้อต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะ
แล้วข้อไหน
<laughs>
ข้อสุดท้ายถ้าลูกค้าต้องการตั้งค่าหน้าจอมือถือ Galaxy ให้รวมทุกแอปมาอยู่บนหน้าจอแบบ iOS จะแนะนำการตั้งค่าแบบใด
ค่ะ แต่ขอแนะนำเลยนะคะ จะมีสองวิธีนะคะ ง่ายๆเลยนะคะวิธีแรกค่ะ เข้าที่ตั้งค่าฟันเฟืองนะคะ มาเลือกในส่วนของหน้าจอหลักนะคะค่ะ แล้วก็รูปแบบหน้าจอหลักนะคะ เลือกหน้าจอเท่านั้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆเลยนะคะ ก็จะได้รวมแอปทุกแอปนะคะ อยู่ในหน้าเดียวเลยนะคะ ค่ะ เหมือน iOS เลยนะคะ ค่ะ แล้ววิธีที่สองนะคะ คือกดหน้าค้างเอ่อ ค้างหน้าจอนะคะ แล้วก็เลือกตั้งค่าค่ะ รูปแบบหน้าจอหลักนะคะ แล้วก็หน้าจอหลักเท่านั้นก็ ทำได้เหมือนกันค่ะ ทั้งสองทีง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ